เขาคนนั้นที่คุณเคยใกล้ชิดกัน คนที่คุณเคยคุ้นเคยกันมานานมากนะคะ เขาคนนี้เขาไม่เคยคิดกับคุณแค่เพื่อนเลยนะ จริง แล้วเขาเนี่ยเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะแบบว่าคิดมากกังวลเกี่ยวกับเรื่องของคุณเยอะเลยนะช่วงนี้นะ เขาบอกว่าคุณกับเขานะรู้จักกันมานานแล้วมากพอสมควรนะ แล้วเขาเนี่ยก็ไม่ได้คิดกับคุณแค่เพื่อน หรือแค่พี่น้อง แต่เขาคิดกับคุณ ในเรื่องของความรัก อยากสานต่อในความสัมพันธ์เขามี passion มากๆเลยทุกครั้งที่เจอคุณ แล้วก็รู้สึกดีมากๆ เวลาที่ได้อยู่กับคุณได้เห็นหน้าคุณ ได้ทำกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งร่วมกันนะคะ บางคนอาจจะทำงานในสถานที่ทำงานเดียวกัน หรือบางคนอาจจะเคยเจอกันนะคะ ได้ทำกิจกรรมร่วมกัน เคยไปเที่ยวด้วยกัน แล้วเขามีความสุขมากเลยที่เคยได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะ กับคุณ เขาอยากมีคุณอยู่ในชีวิตนะคะ อยากใช้เวลาร่วมกัน อยากให้เป็นทั้งเพื่อน ทั้งแฟน ทั้ง ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเขาอะที่มันจะอยู่เคียงข้างเขาไปตลอดชีวิตนะ และช่วงนี้เขามองว่าเราเป็นคนที่เก่งมากเลยขยันทำงานดูสิ เขามองว่าคุณเป็นคนเก่งคนหนึ่งที่มีความขยันชอบสร้างเนื้อสร้างตัว บ้าทำงาน บ้าพัฒนาตัวเองนะ เป็นคนที่ทำอะไรทำแล้วไม่หยุดจนกว่าคุณจะรับชัยชนะ เขามองคุณดีมากเลยอ่ะเขาแบบอารมณ์เหมือนปลาบปลื้ม ปลาบปลื้มที่ได้เจอใครคนหนึ่งที่เขา รู้สึก ตกหลุมรัก แล้วคนคนนั้นก็เป็นคนเก่งคนหนึ่งด้วย แล้วเขาบอกว่าคุณน่ะเป็นคนเก่งมาก จนทำให้ทุกคนเนี่ยยอมรับคุณ จนทำให้ทุกคนยอมรับในความสามารถของคุณ แล้วเขามองว่าคุณเนี่ยสวยเก่งรวย สวยรวยเก่ง นะ เป็นคนที่ดูเหมือนจะออกแนวไฮโซสักหน่อยนึงนะ แล้วแต่คุณน่ะเป็นคนที่เข้าถึงง่าย นะ ที่คุณ ออกแนวไฮโซอะไรแบบนี้คือเขามองประมาณว่าคุณเป็นคนที่ชอบสร้างเนื้อสร้างตัว ชอบแบบความสุขสบาย จะไม่ชอบ ตอบรับอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับการยากจนหรืออะไรที่มันทำให้รู้สึกว่าลำบากอะไรแบบนี้ ต่อให้คุณไม่มีเงิน คุณก็จะทำมันจนเกิดความร่ำรวยขึ้นมาได้ นั่นคือสิ่งที่เขามองคุณค่ะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่พยายามสร้างเนื้อสร้างตัว เป็นคนที่พัฒนาตัวเองมากๆ คนหนึ่งเลย แล้วมีใครหลายคนนะคะ ก็ชื่นชมคุณนะคะ ในระหว่างที่เขามองคุณอยู่ห่างๆนะคะ แล้วเขาอยากบอกว่าตอนนี้ฉันคิดถึงเธอมากๆ เพราะว่าเขาหลงรักเราค่อนข้างที่จะ หนักเลยตอนนี้หนักมากนะ ถ้าคิดถึงจนกลายเป็นคนรักเนี่ย เธอจะให้เขาได้ไหม เขาอยากเจอเรา เขาอยากกอดเรา อยากสัมผัสตัวเรา อยากเป็นมากกว่าพี่น้อง อยากเป็นมากกว่าเพื่อน คุณให้เขาได้ไหมล่ะ คุณช่วยเปิดโอกาสอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นนัยยะว่าคุณก็รู้สึกแบบเดียวกับเขา เพื่อเปิดช่องว่างให้เขาได้เข้ามา ให้เขาได้รู้ว่า อ๋อ คุณเองก็คิดแบบเดียวกันกับเขา เขาจะได้มีกำลังใจนะคะ ที่จะเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์ครั้งนี้ แล้วเขามีการวางแผน เป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าฉันจะทำยังไงต่อในความสัมพันธ์นี้ เพื่อจะทำให้มันชัดเจน เพื่อจะทำให้คุณกับเขาเนี่ยมันคลิกกันเป็นความรักที่สุขสมหวัง สามารถไปกันต่อได้ แล้วเขาจะกลับเข้ามาพร้อมกับข้อเสนออะไรบางอย่าง ที่หยิบยื่นโอกาสอะไรสักอย่างหนึ่งให้กับคุณ และมันเป็นข้อเสนอที่คุณเอง ก็มีความสนใจอยู่แล้ว เหมือนเขาจะรู้ใจคุณนะว่าถ้าทำแบบนี้ให้นะคุณต้องรับอย่างแน่นอน คุณต้องเอาอย่างแน่นอน เห็นไหม เขาเป็นคนที่รู้ใจคุณมากๆเลย คนคนนี้ เพราะฉะนั้นใครที่ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอของแม่หมอ แม่หมอขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ เพื่อเป็นค่าครูให้แม่หมอด้วยนะคะ
แล้วใครที่อยากมีวาสนา อยากมีบารมี อยากเป็นใหญ่เป็นโต และจะเอาชนะศัตรู สิ่งที่มันมองไม่เห็น คุณไสยมนต์ดำ วิญญาณชั่วร้ายที่คุณมองไม่เห็นแม้แต่ศัตรูคู่แข่งคุณอยากชนะพวกเขา อยากชนะคดีความ อยากหมดหนี้หมดสิน อยากพ้น จากสิ่งที่มันทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าเป็นทุกข์มากๆ อยากกลับเรื่องร้ายให้มันกลายเป็นดี ใครที่สนใจนะคะ แม่หมอขอแนะนำพิธีกรรมจุดเทียน เปิดดวงชะตา เปิดดวงการเงิน เปิดดวงการงาน และฝากดวงชะตาของคุณไว้ใต้ฐาน เพื่อยกดวงชะตาของคุณ กลับร้ายให้มันกลายเป็นดี เพราะว่าการจุดเทียนนะคะ บวกกับการทำพิธีกรรม ฝากดวงชะตาของคุณไว้ใต้ฐานพระพุทธรูป มันจะทำให้ดวงชะตาของคุณเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ศัตรูหมู่มารไม่สามารถเข้าใกล้ดวงชะตาของคุณได้นะคะ เพราะว่าการที่ทุกคนไปวัดแล้วทำบุญที่วัดทุกวันมีการไหว้พระพุทธรูปนะคะ ทุกวันยิ่งคนเข้ามาสักการะบูชามากเท่าไหร่ทำบุญมากเท่าไหร่ สวดมนต์เยอะเท่าไหร่ มันจะยิ่งทำให้ดวงชะตานะคะ ของคุณมันดี ยิ่งขึ้นเท่านั้นเลย เพราะฉะนั้นใครสนใจอยากบูชาจองเทียนกับแม่หมอ บวกกับการนะคะ ฝากดวงชะตา ยกดวงชะตาของคุณนะคะ ยกดวงกับ ร้ายกลายเป็นดีกับแม่หมอนะคะ สนใจจองเทียนกับแม่หมอในราคาค่าครู 999 บาท ส่วนหนึ่งก็จะทำบุญกับทางวัด แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะให้กับครูบาอาจารย์นะคะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามกับแม่หมอทางไลน์ส่วนตัวมาหาแม่หมอได้เลย 24 ชั่วโมงผ่านแอปสีเขียวนะจุดรอบถัดไปคือเดือนกุมภาพันธ์ เดือนนี้เป็นเดือนที่มีเป็นฤกษ์ธงชัยเยอะมากสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ เพราะฉะนั้นฤกษ์ธงชัยก็คือจะช่วยให้การทำพิธีกรรมต่างๆแม้แต่การขอพรมันจะเป็นจริง มันจะได้รับชัยชนะอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นใครสนใจนะคะ คิดว่าตัวเองดวงตกดวงไม่ดีเลย แนะนำจุดเทียนกับแม่หมอได้เลยนะคะ ผ่านทางไลน์ส่วนตัวมาหาแม่หมอได้เลย 24 ชั่วโมงค่ะ